เจ้าแม่ลูกขอถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าคะงวดนี้ ลูกอยากได้บ้านหลังใหม่เจ้าค่ะสาธุขอเลขเด็ดๆนะเจ้าค่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกมาขอเลขสักทีเนี่ย ไม่หลาบไม่จำเลยนะแต่ละงวดเนี่ย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจ
เลิกร้องไห้ได้แล้ว ถึงไม่ถูกลอตเตอรี่ก็สามารถซื้อบ้านได้
จริงเหรอ ไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก็สามารถซื้อบ้านได้เหรอ
ก็จริงนะสิ เดี๋ยวจะพาไป
ฮะ เกลจะพาแม่ไปเหรอ
ก็จะพาไปนั่นแหละ ก็จับดีๆแล้วกัน
โอเค ต้องจับแน่นๆใช่ไหม
ใช่ ต้องจับแน่นๆเลยนะ
จับอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่จับอย่างนั้นแหละพร้อมหรือยัง
อย่างนี้ใช่ไหม
นับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ้โห มันใหญ่มากเลยอ่ะเกลโอ้โห
เป็นยังไง บ้านที่เกลเลือกชอบไหม
เอาหลังนี้เลยนะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้าน Supalai เห็นสองแม่ลูกเขาบ่นว่าอยากได้บ้านวันนี้ก็เลยมาดูกันที่เรามาดูวันนี้เป็นบ้านแฝดสามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถ
บ้าน
บอกว่าตอนนี้เขาฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีลดพิเศษถึง สามสิบห้า แปลงเลยนะ
ราคาเริ่มต้นแค่ สองจุดสอง ล้านเท่านั้น
เข้ามาด้านในอ่ะเราก็จะเจอโซนนั่งเล่น จะบอกว่ากว้างมากๆ ต่อไปอ่ะจะเป็นห้องครัวพื้นที่เยอะ
มี
สามารถทำเป็นห้องซักล้างได้ด้วยนะคนแม่ลูกนั้นทำอะไรกันอ่ะ
แล้วสอง
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย พามาดูบ้านก็พามาเล่นอะไรก็ไม่รู้
ขอเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ
คุณเหลือเวลาอีกสิบนาทีในการทำเมนู
เนี่ยตัวเองก็ติดเล่นเนี่ย
สองแม่ลูกอ่ะเลิกเล่นกันได้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนห้องแรก ห้องนี้เป็นห้องชั้นล่าง
สาวพรเอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันหน่อยสิ
ไหนบอกไม่เล่น
ขอเล่นนิดนึง อึ๊บ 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 รีบตามมาเร็ว เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน
ชั้นสองมีด้วยกันถึงสองห้อง ห้องแรกเนี่ย master bedroom แถมมีห้องน้ำในตัว ส่วนห้องนี้ดูเหมือนแม่กับลูกอาจจะชอบมาก เพราะห้องนี้สามารถต่อเติมทำเป็นห้องทำงานเพิ่มได้ดูกว้างขึ้นแล้วก็โปร่งมากๆเลยสุดท้ายเนี่ยเหมาะกับพ่อมาก
ห้อง ห้อง
เอาไว้เล่นเกม และยังมีมุมไว้สำหรับสัตว์เลี้ยง น้องหมาน้องแมวอีกด้วย
มุมนี้มันดีจริงๆเลยไว้ส่องนก
สำหรับใครที่มองหาบ้านจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเสียงจะรบกวนเพื่อนบ้านที่นี่ใช้วัสดุคุณภาพ
เครื่องเสียง เพราะ
ฟังก์ชันครบ แถมในบ้านยังไม่ร้อนประตูกับกระจกรอบบ้านเนี่ยเขาเป็นแบบเก็บเสียงด้วยนะฟังก์ชันครบแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะทั้งโซนบางนา
ส่วน ฟัง มี
ลาดกระบัง รามอินทรา ฉะเชิงเทราแถมใกล้รถไฟฟ้าสนามบิน ห้างสรรพสินค้าลดเยอะสูงสุดถึงสามล้านบาท
ส่วน
ของแถมอีกเพียบ
ลดเยอะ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 จนใจสั่น